สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับในส่วนของคลิปนี้แอดมินจะมาเน้นย้ำกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดที่ทางภาครัฐบอกว่าสามารถเลือกนะครับไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิโครงการอื่นได้นะครับโดยนะครับท่านจะต้องเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของตัวเองนั้น ไปคืนที่กรมบัญชีกลางหรือที่สำนักงานคลังจังหวัดภายในวันนี้นะครับ 7 มิถุนายน 2564 เพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่ได้เอาบัตรไปคืน ในวันนี้นะครับก็เท่ากับว่าสิทธิ์ในการที่จะเลือก ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ก็ดีหรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ดี ก็จะถือว่าเป็นอันสิ้นสุดไปโดยปริยายนะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วครับโดยส่วนตัวของแอดมินมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะหากพี่น้องประชาชนอยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจริงๆนะครับที่จะต้องได้รับสวัสดิการพื้นฐานจากภาครัฐจริงๆเนี่ย ก็คงไม่มีใครบ้าที่จะเอาบัตรสวัสดิการไปคืนนะครับยกเว้น คนที่อาจจะรู้ตัวนะครับว่าท่านไม่ได้เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงหรือเคยเป็นผู้มีรายได้น้อยมาก่อนแต่ปัจจุบันอาจจะสอบบรรจุข้าราชการได้แล้วนะครับหรือมีการมีงานทำมีธุรกิจเป็นของตัวเองรายได้มากขึ้นอันนี้ก็อยากจะถือโอกาส ในครั้งนี้เนี่ยคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสียเลยนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือยิ่งใช้ยิ่งได้แทนนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือส่วนรวมนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยสำหรับท่านใดที่ทำส่วนหากพ้นวันนี้ไปนะครับท่านก็ไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแล้วไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียน ยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วนะครับสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับก็เหมือนที่ผมบอกเอาไว้เมื่อวานนะครับว่าทุกวันที่1นะครับสวัสดิการพื้นฐานยังได้เหมือนเดิมนะครับ200และ300ตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมแล้วก็ภาครัฐเพิ่มกำลังการซื้อให้อีกเดือนละ200บาทนะครับตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมก็รวมแล้วกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ย จะได้รับเดือนละ400และ500บาทตามลำดับขั้นรายได้ของท่านนะครับ แต่นะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องรู้เอาไว้เลยก็คือ200 บาทที่ภาครัฐจะเติมให้ภายใต้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย มันมีแค่การคาดการณ์ว่า หากสถานการณ์โควิดนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ภาครัฐมองว่าควบคุมได้ นะครับต้องการให้การใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนเป็นไปตามปกติได้เนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่1กรกฎาคมเป็นต้นไปคือวันเริ่มใช้สิทธิ์นะครับของทั้ง4โครงการเลย นะครับแต่หากว่าสถานการณ์โควิดมันยังไม่ดีนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็ 2,400 กว่าคนเสียชีวิตอีก 33 เนี่ยถ้ายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนมิถุนาแล้วขึ้นเดือนกรกฎาคมไปเนี่ยกระทรวงการคลังหากประเมินร่วมกับทางภาครัฐทางสบคแล้วเนี่ยอาจจะประกาศเลื่อน วันเริ่มโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มต่างๆออกไปก็เป็นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทราบเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารอคอยแล้วเงินจะเข้าวันที่1เป๊ะๆนะครับอันนี้ก็รอติดตามความคืบหน้าจากทางด้านของรัฐบาลแล้วก็กระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับแอดมินพูดผนวกในคลิปนี้ไปเลยก็คือเรื่องของพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาท ที่ เมื่อมันถูกเคาะอนุมัติออกมานะครับตั้งแต่วันที่ พฤษภาคมนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม18นะครับ18พฤษภาคมพอเคาะอนุมัติออกมาแล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าทางด้านของกระทรวง การคลังนะครับทางฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ย จะต้องนำพรก.กู้เงินฉบับนี้นะครับเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ สมาชิกสภาเนี่ยลงคะแนนลงมติโหวตนะครับเพื่อรับรองนะครับเรียกว่าลงมติโหวตซึ่งกำหนดการเดิมนะครับกำหนดไว้ว่าจะ เสนอสภาในวันที่4มิถุนายนแต่ผมก็ไม่ได้ตามก็นึกว่าเรียบร้อยเสนอไปแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณา แต่วันนี้ไปเจอข่าวนะครับทางด้านของนายชวนหลีกภัยประธานสภา ก็ได้ออกมาเน้นย้ำว่าพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาทนะครับจะถูกพิจารณาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่9มิถุนายนแบบวันเดียวจบนะครับซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงของวิป3ฝ่าย คือจะต้องเอาให้เสร็จภายในวันที่9มิถุนายนก็คือวันพุธนี้นะครับหากพิจารณา ไม่แล้วเสร็จหรือว่าพิจารณาแล้วเสร็จล่าช้าก็จะไปลงมติโหวตในวันถัดไปเพราะฉะนั้น เวลาที่เราติดตามข่าวสารเจอการพาดหัวข่าวเจอ เพจเจอเว็บไซต์ไหนเขียนข่าวว่ารัฐบาลเตรียมแจกเงินเพิ่มแจกเงินเยียวยาอะไรต่างๆนานาในช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมสันนิษฐานเอาไว้ก่อนเลยว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือเรียกว่าแทบจะเป็นศูนย์เลย เงินที่เหลือจากพรก.กู้เงินฉบับที่1 1ล้านล้านบาทนั้นนะครับก็เอามาใช้ในโครงการต่างๆรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ4โครงการ ที่พวกเรากำลังรอคอยความชัดเจนรอคอยการใช้สิทธิ์อยู่นี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าแทบจะเต็มเพดานหมดแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเงินจากพรก.กู้เงินฉบับ5แสนล้านบาทมาเยียวยาใหม่เนี่ยต้องใช้เวลานานครับอันดับแรกก็ให้มันผ่านวันที่9ไปซะก่อนเถอะนะครับว่าที่ประชุมสภาเขาลงมติโหวตรับหรือเปล่านะอันนี้ก็เอามาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบความเคลื่อนไหวของข่าวสารข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนในการติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐด้วย นะครับเอาละคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ